เรื่องสั้นของครูดิวโทอิกจ้า In the deep forest there was a tiny house. A friendly elf named Ellie lived there. Ellie had a magic hat. When she wore it, she could talk to animals every morning. Ellie and her animal friends had a tea party. The birds sang, the squirrels danced, and Ellie told funny stories. One day, Ellie had made the flowers sing. They sang a beautiful song. Ellie and her friends danced happily in the singing forest. It was a magical, fun day. ในป่าลึกมีบ้านเล็กๆอยู่หลังหนึ่ง มีเอลฟ์ผู้เป็นมิตรชื่อว่าแอลลี่อาศัยอยู่ เธอมีหมวกวิเศษ เวลาเธอใส่หมวก เธอสามารถพูดกับสัตว์ต่างๆได้ ในทุกๆเช้า แอลลี่กับเหล่าสัตว์เพื่อนๆของเธอจะมาปาร์ตี้น้ำชาร่วมกัน นกน้อยร้องเพลง กระรอกเต้นรำ และแอลลี่ก็เล่าเรื่องตลกให้ฟัง วันหนึ่งหมวกของแอลลี่ทำให้ดอกไม้ร้องเพลงได้ พวกมันร้องเพลงเพราะมาก แอลลี่กับเพื่อนๆของเธอจึงเต้นรำกันอย่างมีความสุขในป่าแห่งการร้องเพลง เป็นวันที่วิเศษและสนุกมาก